มันมาดังก็
สวัสดีทุกท่านเอ้า
น่าจะโรงเรียนมาเปิดโรงเรียน
วันนี้เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียน เออ เพชรก็อยู่ เบนก็อยู่ วันนี้เด็กๆไม่ไปโรงเรียน
มาให้กาบืนเปอะได้มาให้ได้
เขาหยุดบ่ เมื่อวานวันพ่อ วันนี้วันแม่บ่หรือไง
โอ้ยเรื่องของเขาก็มาดัง
เอาไปถือ
ดีแล้วแล้วลงคอ
อืม
สวัสดีครับได้ยังครับ คือบ่ไปโรงเรียน อ้าวคือหยุด ฮะ บ่มีรถไปบ่ คือได้หยุด โรงเรียนเขาบ่ได้หยุดหรอบ่ ฮะ โรงเรียนหยุดบ่ เมื่อวานนะว่าเขาหยุด คืออยู่บ้านเขาคือไปโรงเรียนอยู่เด็กน้อย อืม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 
สวัสดีครับ ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะอะไรเหรอ ครูหยุด ครูหยุดใช่ไหม
หยุด
อ๋อครู ครูบอกว่าหยุดก็เลยหยุด อ๋อหรือว่าครูครูหยุดเองก็เลยพานักเรียนหยุดด้วย ไม่รู้ สวัสดีครับดีครับ เออ เออ
เอ้ย เล็กโตมัน
ไม่มีซาเล้งเลยก็เลยเอาเหล็กมายากนะ
ลงมาก่อนสิ
อ่าโอเค
เมื่อวานไปหยุดระหว่างเมื่อวานนี่
อ่า
หยุด วันพ่อเมื่อวาน
นะเดี๋ยวจะเอาอันนี้ลงก่อนมา
เอาจับดีๆสิเอาทีละอัน
อ่า
จ้าจ้าหยุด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 
ไป
อือทับมือไป อือทับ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 อือ ทับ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  ไอ้สอง
อ่าดีมาก ไป
เจ้ย บอกเอา เบาขนาดนี้
อืม
เบา
นะให้ยิงด้วยหนึ่งเส้น เออมีส่วนร่วมในการขน
เอายิงขาดหน่อย เอาเร็วเร็ว
งาดกันเอาท่าน งาดกันขนบ่นี้ เออเอา ยิงเลยบ่ได้คนเลย เด็กน้อยญาติเอาไปหมด
ไม่ได้ก็ปิวได้ดิ
อืม เอ๊ะดีมาก มาแบบนี้ มาค้นอุปกรณ์เรา โอ้จังน้อยนี่มักมักลำไยขึ้นได้เด้พี่น้องนี่
เออดีเอาไปปลูก
พอยังหัวนี่เขากินลำไยหลาย อยู่นี่นะ ไอ้จังน้อยสิมีมักต้นลำไยนี่
ดีเนาะเพชรเนาะจะได้ไม่ต้องซื้อลำไยกิน
เออปลูก
ใช่
ปลูกลำไยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาขอกินด้วยนะ
ได้
ให้หรือเปล่า
ไม่จริง
ตอนไหนอ่ะ
ตอนมันเกิดไปเลยเนาะเพชร ตอนใดตอนนี้มันมีเนาะ
ที่เกิดให้อยู่บ่เกิดกับบ่ท่านลิงสองตัวนี่ล่ะ
เกิดตอนใดก็ได้กินตอนนั้นแหละวัน
อืมห้ามันเสื่อมหัวเสื่อม
อืม
มันมีอัพเสื่อมด้วย บอกเสื่อออกเสื่อมออกเสื่อม
ฝนตกแห้งจะบอกอยู่นี่เมื่อคืน
คนซื่อๆเลยเราว่าได้โอ้ยมันเราได้ซื่อ
ได้ คนตกแห้งบ่
บ่แห้งบ่ได้
เอ้ยมันขึ้นนี่
โอ
ตก้เช้าสองทุ่มนี่ละ
ย อยู่เฮือนว่าสัน
ตกแห้งบ่ถาม
ทั้งฟ้าทั้งฝนทั้ง
เออฝนฟ้าเหลื่อมมาก
โอ้ยฝนเลยล่มเฮือนคอยว่าสัน
ฮักนี่
ย่านมันเปิดก็ย่าน
ฮักไหน
เฮือนก็อยู่ข้างนอกงู
เอาลิขิตไปนำ
ลมบ่แห้งหันแต่ฟ้าเหลื่อมเลย
คนบ้านนี้ก็ประมาณที่ทำงานเด็กๆก็ ช่วยกันเรียกแล้วก็ทำงานช่วยขนของ
สำหรับนี้ก็ไปแล้วนะเนาะโอเคพอ
ยาย เอ้ย
เกิบอยู่ใส่ละเบไอเพชร คือไปใส่
บ่มีใส่เกิบเด็กน้อยซุมนี่
บ่เบนใส่อยู่
อ่ะ
เพชรนั่นน่ะงานไปเหยียบเนี่ยเศษเหล็ก
เออ
ไปเสียบปลั๊กไฟนะเป็นน้ำ
เอาไป
เสียบแล้ว
ดีๆ ฝนสาดบ่ยายไล่อันนี้นะ
ฝนสาดขึ้น
เอาถุงกุญแจพุ่นมา เฮ็ด ถุงกุญแจมา
ขึ้นดีๆยกดีๆมันนะ
ได้เสียบยังไฟ
เปียกแล้ว
เออมาเปลี่ยนใบซะก่อน
ทับน้ำมันเลยก็ได้ไม่ได้นะ
เนี่ยลวดเชื่อมมา เออนั่นเกาลง
เอ้ยเอามาเลยเอา เอาแผ่นเบรกมาใหญ่
เอาแผ่นนั้น
โอ้จับเร็ว
นี่เออนั่นละ
มันเป็นส เริ่มเอ็นหรอก
กินข้าวไปยังเดมไอ้แท้
อืมยายกินข้าวกับแกงหน่อไม้กับข้าวผัด
มามาบอก ข้าวผัดใส่ยังบ่ใส่ยัง
ใส่ ไม่ได้ใส่ยังเลย
โอ้ยเขาก็จังสั่นก็เอิ้นข้าวผัดบ่เดียวนี่ คือบ่ผัดมาม่ากิน
หมดแล้วมาม่าหมดแล้ว
โอ้ยมาม่ายังห่อหนึ่งมาม่านนี่หมดแหละ
มามาเบิดแล้ว มามาเบิดแล้ว อ่ากินยังไงก็ไหวแท้
อันนี้กินเครื่องห่อก็บ่หมด
บ่แม่นกินแล้วนี่ ที่เป็นแนวคุณแล้ว
เครื่องห่อก็กินบ่หมดจนเรือพุ่น
เคยยังไม่ได้กินแค่หัวเดียวมา ไม่กินแค่หัวเดียว
กินเล่นบ่เผ็ดหรือบ่ต้มต้มบ่
ต้มกิน
บ่
ไม่ได้กินหัวเดียวหนึ่ง
มันลวกกินก็ตำหุ่งแน่
อย่าไล่ใส่เสื้องามได้อมื้อนี้
เพราะว่าเจ้ามากอะ แม่ดูเจ้ามากอะเอาไข่ให้เจ้าซ่อม
เออแบ่งเข้าไปเข้าใส่บ่หมดก็ได้นี่เด้มือหันเด้ ใส่ก็
โอ้ยประเดี๋ยวใจเสียแล้วเราเจ็บไปว่านี่ว่า
ใส่เสื้อไหมบ่นี่
เอาเสื้อมือหันเด้
เออ เยอะไรใส่เสื้อใหม่เออ
สี่สี่สิบเก้า
เจ็บคนสามสิบตรงว่านเด็ก
เสื้อใหม่
เอาอ้วนคือไม่ใส่
เออ อ่ามื้อนี้ลมดีเนาะ
เจ็บไปคนนุ่งคนมา
บรรยากาศดีได้มื้อนี้ได้
ว่าคนมาจะบ่ได้
พันเบตแกะจะได้วะพลังนี่แหละ
เออ แกะเลยนะ
แม่หนูว่านสี่โตหรือห้าโตไปตักแว่นหนึ่ง
อันเด้มันยังย่างเหลืออยู่
หา แกะเลย
มันเหลืออยู่อะไรอยู่บ่
เอาก็ใส่บ่หมด
เออหมดดีดอกนี่แกะรถ
ยังใส่จะได้
แบ่งให้เจ้าเรื่อยแบ่งให้เราเรื่อย
บ่หายเกะนำ
อ่ะวันนี้ทำ
มาเอาอันนี้ไป
วงกบประตู
ปลาเถื่อน
นะ มีเห็ดวงกบประตูทั้งสี่บานนะท่านเออถ้า
สามบานไม่ใช่เหรอ
ถ้าทำเสร็จนี่สิอาชีเฮ็ด
กินแกงมาไม่ใส่มาม่านี่ก็ได้
ประตูนำ
แกง ตอนแรกวันตำมะฮุ่ง
อืม
ตอนแรกแกงก็มือเช้านี่
เอา เดี๋ยวจังลุยงานให้ลงคลิปก่อน ฝากไว้ที่นี้ก่อนทุกท่านดีครับผม ก็บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยมีมีแดดแล้วมาแล้วแดดนี่
ใจ จะดำง้อยๆนอนหลับแล้ว
เออ